สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม IdentityV อีกครั้งหนึ่งแล้วเรามาเล่นในโหมด แปด vs สองนั่นเองนะคะว่าวันนี้เราก็เล่นเป็นน้องถุง เออเหมือนเหมือนเจอคน อ้าวเป็นนักสำรวจแร่คือพี่สอนของเราเองพี่สอนครับพี่สอนครับมาเล่นกับน้องถุงหน่อยสิครับ พี่สอนครับอืม พี่สอนเออโอ้โห ผมไม่อยากกินโดนัทตกพื้นมันไม่อร่อย มันเป็นเล่มเป็นเล่ม พี่สอนค่ะพี่สอนค่ะพี่ตีหน่อยอ้าวทำไมตีไม่โดนพี่สอนค่ะเออเออเออ เอ้ยบางอาจมาเอามาพับไม้ใส่ผมเหรออืมนายนี่มันแน่มากไอ้สอนคนนี้ นี่นันตียัดไม้ตียัดไม้โอ้โหสอนก็อ๋ออะไรก็ไม่รู้ อ้าวรับประตูไม่ต้องมาไม่ต้องมา อืม เฮ้ยลูกไฟก็ยังไม่พร้อมเลยอะลูกไฟทำไมตรงนู้นเออ มานี่นะคะพี่สอน มานี่นะครับ มานี่นะครับ เอ้ยโอ้โหสตันนาเสียด้วยโอ้ my god สอนเออ พี่สอนครับ เอาลูกไฟไปกินเอ้าทำไมไม่โดนไอ้ยัดไม้แม่มโอ้ย อะ พี่สอนค่ะพี่สอนค่ะพี่สอนรอน้องถุงด้วยสิครับเอออ้าวสอนหาย อ้าว พี่สอนหายไปไหน พี่สอนโอ้โหมาตรงกลางเปลี่ยนมาตรงกลางนี่ลันจวนอุตีไม่ทัน นี่ลันจวนครับรอน้องถุงด้วย น้องถุงอยากเล่นด้วยอะครับอืมกลับมาช้านะเธอ เออรอบนี้ตียาวเสียด้วย มานี่นะครับมานี่นะครับ ตี ตีนะครับสโลใช่ไหมนะครับ บอกแล้วให้รักโลกให้ไม่รักโลกคุณจะสโลอย่างนี้แหละ วิอุ้ย forward forward อืม ตีเอาตีไม่โดดขอแพ้หน่อยสิครับอืมเรียบร้อย เอ๊ะทำไมต้นไม้ตรงนั้นของน้องถุงมันหายไปไหนมีคนพังต้นไม้น้องถุงเลย ไม่เป็นไรน้องถุงเปิดเปิดใหม่ได้เอ้ย อ้าวใครแอบอยู่ตรงนั้นนะครับมาเดี๋ยวนี้เผยตัวตนโอ้โหกระโดดเอ็มร้อยห้าสิบเอออ้าว โดนพับไม้ใส่เสีย โอ้ยแน่บาร์เทนเดอร์ใช่หรือ บาร์เทนเดอร์ใช่หรือไม่โอ้อ๋อข้างบนก็ปั่นเสร็จแล้วโอ้โหเอายังไงดีอ่ะกินไม้ก่อนแล้วกันกิ่งไม้หมดตูด เอ๊กลับไปกลับไปเฝ้าดีกว่าไหมเนี่ยกลับไปเฝ้าดีกว่า อ้าวเหมือนมีคนจะมาช่วยแล้วนะครับ มีคนมาช่วยนั่นไง มานี่เดี๋ยวนี้นะครับ มา มา มานี่เดี๋ยวนี้นะครับเอออ้าวใครอยู่ตรงนั้นอะใครอยู่ตรงนั้นอะเผยตัวตนอ้าวลูกไฟมันลอยขึ้นแล้วก็ตบเลยโอ้ยดวงดีดี ดวงนี้ดีไปไปนั่งต่อเฟสสองช่วยๆเลิศๆไปเลยครับพี่รันจวน นางลง ใครมันรับประตูวะน่ะ อืมพี่สมรศรี คุณหมอครับคุณหมอครับอืมโอ้โหโอ้โหมันลงมาเต็มเลยโอ้ อืมออกไปลูกไฟปึ้งโดนเฉยเฮ้ยโอ้โหแม่นอย่างกับตาเห็น นะโฟ forward อะไร forward อะไร มันมันเห็นปืนอยู่ที่ตูดนางนะ เอ๊ ไม่เป็นไรเรามีตัวทองโอ้ยนางวิ่งมาแล้วเอออึ๊บอ่ะตีไม่โดนขอแผลหน่อยเออฉันว่าฉันโดนยิงแน่ๆ โอ้อันนี้ก็จะหลุดโอ้ไปไปไปกดกดแล้วกดไม่ทันคือ เรียบร้อยเรียบร้อยเลยหลุดอีกแล้วโอ้ย เอามาชน โอ้ยพี่นันจวนขับรอผมด้วย รอผมด้วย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  เอากระโดดลงไหมอ้าวลงตีอ้าวทำไมไม่โดนพออย่างนี้ไม่โดนนะฮัลโหล ไอ้พออย่างนี้ไม่โดนอี อีอ้าวนางย้อนน้ำหอมย้อนก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะไม่มีที่จูกันนี่ ไปละไปนั่งเก้าอี้ตุยเป็นคนแรกกับคฤหัสถ์คนแรกเลย ไปนั่งเก้าอี้เดี๋ยวนี้ นั่งลงครับอือหือ คนแรกแบบงามๆพี่แตงกวาครับเมื่อไหร่จะไล่ได้ครับฮัลโหล ไล่สักคนเลยครับผมขอร้อง อ้าวมีคนโดนยิงมีแตงกวาโดนยิงอ่ะฮีโร่มาช่วยแล้ว ฮีโร่มาช่วยแล้วครับอ้าวมีบาร์เทนเดอร์ตรงนี้แหละงั้นผมตี forward ให้ครับ ผมก็แค้นเหมือนกันเอาลูกไฟไปกินปึ้งเรียบร้อยลูกไฟเต็มคาราเบล ไปไปนั่งเก้าอี้ อืมจะแค้นนายมานานละนายชนฉันประมาณ สามรอบแต่สองรอบแรกมันไม่ติดมา นั่งลง แล้วก็รักโลกด้วยนะคะปลูกต้นไม้ตรงไหนดีตรงนี้กันอึ๊บนี่โอเคเลย ปลูกต้นไม้และต้นไม้เพียบเลย เพื่อนเพื่อนแหลกก็ไม่ว่ายังไงแล้วนะแหลกเพราะต้นไม้พังตรงนี้ไปก่อน เอ๊ะหูขึ้นมีคนอยู่แถวนี้ เอ๊ะเอ้าจอยของใครเนี่ยปึ้ง อ่าอุ๊ยอุ๊ยนั่นเก๋พี่เก๋ค่ะพี่เก๋ค่ะมาเล่นกับน้องทุงหน่อยสิครับ พี่เก๋ครับอ้าวพี่เก๋นี้น้องทุงทำไมอะน้องทุงออกจะน่ารัก เออ ว่าตีบอตัน <laughs> อ๋อตีบอตันเนาะเออเอาพี่สมัยอืม อืม เป็นไงล่ะเรียบร้อยสองเอา อ่ะงั้นไปดูก่อนว่าใครจะมาช่วยไหม นี่ว้ายเหมือนพี่โฟจะโดนปล่อยตุยนะครับผมว่านะครับ อ้าวผมทำพี่สมหมายหายไปแล้วอ่ะเอาเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า เอ้ยใครปั่นอยู่ตรงนี้เอ่ย เอ๊ะฮัลโหลเผยตัวตน อ้าวหลุมอยู่ตรงนี้นะครับพี่แตงกวาครับเราคอกันนะครับ นี่เราเล่นกับเพื่อนนะ อ่ากดข้อความไปแล้วนะครับว่าหลุมอยู่ตรงนี้อ่าขอซื้อของก่อนมีตังเป็นหมื่นเลยรวย รวยนะครับน้องถุงรวย <laughs> เอายาเพื่อความไวครับยาลดเวลาครับโอเคครับดีมากครับ อุ๊ยอุ๊ยพี่บาร์เทนเดอร์ครับพี่บาร์เทนเดอร์ครับมาเล่นกับน้องทุ่งหน่อยสิครับ เนี่ยเอาพี่แตงกวาตีอะไรอะตีด้วยเอา อ่ะขอโทษครับพี่ลืมไป ว่าหลุมอีกฝั่งมันอยู่ไหนวะเออไม่ใช่หลุมอีกฝั่งสิรูแมงสาบอีกฝั่งเอ้ยขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ ไล่ไล่บาร์เทนเดอร์ต่อ อุ้ยรอยเท้ารอยเท้าบาร์เทนเดอร์แน่เลยวิ่งมาแถวนี้ เอ๊ะ อยู่ไหนเอ๊ะเอ๊ะมีคนข้ามหน้าต่างเอ๊ะอย่าให้จับได้ นั่นไหนสิตามรอยเท้าไป พี่บาร์เทนเดอร์ค่ะบาร์เทนเดอร์ค่ะอ่ามา ตีโดนวะโดนนั่นนั่นโดนโดนโดนกะถูกกะถูกเอากลับมาพับไม้ด้วย ไม่ต้องเล่นไม้ตรงนี้ไม่ต้องเล่นไม่ให้เล่นเสียเวลา มานี่เลยนึกว่า แย่งเหรอโอ้ย ตรงง้างตรงง้าง สายวนนี่ตรงง้างง้างตีเท่านั้น นี่พี่บาร์เทนเดอร์ครับรอผมด้วย รอผมก่อน โดนแล้วล่ะจังหวะนี้โดนเรียบร้อยพออย่างนี้ยาวนะ พออย่างนี้ตียาวนะฮัลโหล ปะไปนั่งเก้าอี้ครับอืมฉิงชั่ว อ่าโอเคเลย เครื่องเหลือสามเครื่องแล้วเซอร์ตุยไปสองอุ๊ยตรงนั้นโอ้โหเยอะมากตรงนั้นเซอร์เยอะมากโอ้โหสามตัวอืมตบพี่เก๋หนึ่งผมจะไล่พี่สมหมายแล้วกันนะครับไม่ให้ปั่น พี่สมหมายค่ะมาเล่นกับน้องทุ่งหน่อยสิครับ อุ้ยไปว่าจะประกาศจับไข่ อุ้ยยะ พี่สมหมายครับรอน้องทุ่งด้วยเออ กลับไหมย้อนไหมย้อนไหมย้อนไหมไม่ย้อนไม่ย้อนงั้นน้องถุงตีดักมึงเอาพี่ พี่เจ๊กว่าตีว่าววายพี่แตงกวาตีว่าว พี่แตงกวาตีว่าววาตีไม่โดนอีกแล้วอ่ะ นี่นะเอา โอเคไม่มีว่าคนอื่นแล้วไม่ต้องว่าคนอื่นแล้วก็ดีว่าเหมือนกัน อืมกลับมาทำไมท่านสองตัวอยู่ตรงนี้กลับมาทำไมโอ้โห โอเคครับพี่แตงกวาจับนั่งเลยครับเดี๋ยวน้องถุงไปไล่ต่อมีคนมาช่วยครับ ใคร ใครฉันกล้านี่แน่โอ้โห แม่นกับตาเห็น มา นั่งเก้าอี้เลย แม่นกับตาเห็นเดาเดาเอาแม่งโดนเฉยเลยงงอ้าวสวัสดีครับคุณหมอ ตีเออตัวทองเลยไม่สตันไม่ยอม ไม่ยอมเสียเวลาหรอกจะเสียตัวทองไปแล้วนี่สิโอ้โห อ้าว เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เซอร์เหลือประมาณสี่คนนะครับอืม โอเคเลยฮัลโหลฮัลโหลค่ะซื้อของแป๊บหนึ่ง โอเคเลยครับ เอ๊ะใครแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ อีน่าจะเป็นพี่กี แมงสาบแอบแมงสาบแอบแมง แมงสาบแอบตีไม่โดน ตีไม่โดนตีหนึ่งอือช่วยกันไป ช็อตสุดขีด โอเคแล้วไล่พี่สมหมายต่อละกัน เอ๊พี่สมหมายครับพี่สมหมาย มาหาน้องถุงสิครับน้องถุงอยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยอึบโดนไหมไม่โดน นายนี่หลบเก่ง หลบเก่งนับถือนายเลยแหละมานี่พี่สมหมาย พี่สมหมายรอน้องถุงด้วยรอด้วยอือจุ ไม่ต้องลังเลหรอกว่าน้องถุงมีบิงหรือเปล่าไม่มี <laughs> เฮ้ยเหมือนเหมือนมีคนเห็นคนปั่นอยู่ตรงนั้นนะ ลูก้าใช่ไหมเอ๊ะลูก้า เออปักต้นไม้ไว้ เอ๊ะจะเข้ารูมเหรอไม่ให้เข้าอ่ะไม่ให้เข้า เอออ่ะตรงนี้มาตีได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้โอ้โห สุดยอดไปเลย อุ้ยลูก้าครับรอด้วยครับ รอด้วย เออเดี๋ยวเออ พี่ลูก้าครับขอแผลหนึ่งครับอืม และล่าสุดพี่สมหมายหาย หายนอกสายตาเราไปแล้ว พี่สมหมายหายไปแล้วอะครับ งั้นไล่พี่ลูก้าต่อละกันก็เป็นตัวปั่นเหมือนกันนี่เนาะ เออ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 โจโจช็อตโจนช็อตโอ้โห พี่ลูก้าครับ ตีหน่อยครับย้อนไหมครับย้อนไหมครับไม่ย้อนไม่ย้อนโอเคตามต่อ อ้าวใครสั่งใครสอนให้วงมาไม้พังครับ โอ้วิ่งไปตรงกลางเสียแล้วรอน้องถุงหน่อย รอน้องถุงหน่อยโอ้ย ลูกไฟก็อยู่นู่นฮัลโหล เอ๊ะเอ๊ะย้อนไหมย้อนไหมไม่ย้อนไม่ย้อนโอเค รูปชัวร์ความแน่ใจ ชัวร์ชัวร์ เอ๊ะพี่ลูก้าขึ้นไปบนเรือ เฮ้ยลูกไฟอยู่ข้างหน้า อึ๊บอ้าวดึงเร็วไปมาเถอะเอ้ยไปข้างล่างก็แน่เออ ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ เอ๊ะพี่ลูก้าครับพี่ลูก้าครับ เออวนเหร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 อ ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม เครื่องหรือเครื่องเดียวแล้วครับเอาเมื่อกี้เห็น เห็นไอโบของพี่สมหมายนี่หว่าครับ อ้าวน้องหมาของพี่สมหมาย อ๋อแต่เด้อ เพิ่งส่งจดหมายมาหมาก็หนีกลับแล้ว เออ งั้นแวะ เออเออกดผิดเออเออแวะซื้อของก่อนนะครับอืม เอายาเดือดร้านครับ แล้วก็เอาน้ำหมึกครับขอบคุณครับ เอ้หูขึ้นเอาพี่แตงกวาตีอะไรอ่ะ อ้าว อ๋อเอาไม่เหลือให้น้องตีเอ้ยพี่ส้มไหม ฮึบฮึบอือหือไม่โดนแต่ตีอย่างนี้ไปก่อนนะงั้น พี่ส้มไหมค่ะมาเล่นกับน้องดวงก่อน พี่ส้มไหม ส่งส่งเอาเอาเอาดูข้างหน้าด้วยครับดูข้างหน้าด้วยตีตียัดไม้อ้าวอย่างนี้โดน อ้าวเฮ้ยอย่างนี้โดนอะไรอะครับเกมดีๆ IdentityV ครับผมโอ้โหไปนั่งเลย ไปนั่งไกลๆจากเพื่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะครับเซอร์เหลือประมาณสองคนนะครับ อ้าวมีคนซื้อแฉลงมาแล้ว อ้าวเรามาตรวจสอบที่เรือพังกันนะครับอือหือ เอ๊ะตรงนี้หูขึ้นใครเอ่ย เอ๊ะเฮ้ยอะไรขาวๆตรงนั้นอ่ะเอ้ยอะไรขาวๆตรงบ้านอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยใครอ่ะอะไรขาวๆอ่ะพี่เก๋เปล่า พี่เก๋เปล่าเอ้ยรอยเท้าชัดเจนพี่เก๋ไหม ไหนดูหน่อยสิอ้าวพี่ปาเทนเดอร์เฉยเลยขาวๆเหมือนกันนะแก ไอ้งั้น ตีไปก่อนตีไปก่อนอ้าวกระโดดไหมกระโดดไหมเอ้ยกระโดด มาเลยมาเลยเออเอาเอาวิ่งกลับมา เอามอบมอบมีคนมอบครับมีคนมอบ อ้าวเขามอบแล้วอ่ะพี่แตงกวาค่ะ เขามอบแล้วครับแตงกวาครับอืมอ่ะงั้นไปนั่งเก้าอี้ไกลๆหน่อยละกันกลัวเพื่อนมาช่วย ไปนั่งไกลๆเลย เพื่อนมาช่วยเดี๋ยวมันเปิดหลุมได้ไป จริงชั่ว เออรอบสาม โอเคเลยปลูกต้นไม้เพิ่ม รักโลกครับน้องถุงเป็นคนรักโลกครับผม อืมอืมอ๋อเจอแล้วพี่เก๋ เก๋จะมาช่วยเหรอครับช่วยไม่ทันเออเอาตีไม่โดน งั้นตามนะครับตาม ตามตอนนี้รวมพลังผู้ล่าแล้วครับรวมพลังผู้ล่า <laughs> ผู้ล่าลุม เอามีแตงกวาตีว่าวหลายรอบแล้วนะครับจะแจ้งนะครับ จะแจ้งผมจะแจ้งเอาแดบไปนู่นแล้วแดบก็หนีถุงไม่รอดหรอกถุงก็แดบได้เหมือนกัน ถุงก็แดบได้แล้วก็อืมเรียบร้อย โอ้โห นี่แตงกวาค่ะฝากเฝ้าคุณเก๋ด้วยนะครับ เอ๊หมออยู่ไหนวะหูหูขึ้น อยู่แถวนี้แน่ๆเลยลองดูรอบๆหน่อยละกัน กั้นทางเอาไว้นะคะกั้นทางเอาไว้ ที่หลุมก็อยู่ตรงนี้แสดงว่ารอลงหลุมอ้าวหูหาย หูหายไปแล้วอ้าว หมอหายอ่า เอออยู่ในตู้หรือเปล่านะ อ้าวไม่เจอปะโถเอ้ย โอ้โหหาไม่เจอจริงๆแต่หูขึ้นนะแถวเนี้ย อุ้ยมีสัญญาณบอกว่าหมอไปช่วยโอ้โหมานี่ มานี่เลยนะครับคุณหมอครับ คุณหมอครับ ผมมีตัวทองผมมีตัวทองแล้วพี่แตงกวาทำไมไม่ตี <laughs> พี่แตงกวาครับอืม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน้องถุงไล่เองเอา มัวแต่สนใจพี่แตงกวาหมอหายแล้วอ่ะ ปะโดเอ้ยอุตส่าห์เจอ นี่อยู่ไม่ไกลหรอก นี่หูขึ้นแถวนี้ อืมแต่ไม่เห็นร่องรอย เอ๊อยู่แถวนี้เปล่านะเอ๊ เอ้ยเอ้ยอะไรเขียวๆอะอะไรเขียวๆเดินได้เอ๊ มีสมอสเออ เรียบร้อย หนึ่งแผล หนึ่งแผลครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งถึงพี่เกจะตุยใกล้จะตุยแล้วก็ตาม เออ รีบไล่ให้อยู่นะครับเอ้ยเอ้ยโอ้กลับกลับอืมงั้นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นกำแพงนี้ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นนะครับมานี่มานี่ ตีเอาตีสั้นอีก แว้นลองแว้นเอาน้ำหนักปลาชิงไปกิน เออ โอเค มาเลยอยู่กับถุงยาวยาว แล้วคุณหมอครับคุณหมอครับ ไปข้ามไหมข้ามไหมเอ้ยข้ามเออช็อกสุดขีดไปเลย สุดยอดไปเลยครับโอ้ยเก็บสี่ เก็บสี่นะคะ สุดยอดไปเลยเรา เราไล่เยอะมากเลยอะพี่แตงกวาก็ช่วยอยู่นิดนึงตีทิ้งให้พี่แตงกวาตีเก็บ <laughs>